สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง เขาคือผู้ที่คนทั่วโลกเรียกว่าราชาน้ำมัน เขาเกิดมาในยุคที่นักผจญภัยรุ่งเรือง เขามีความกล้าและวิสัยทัศน์ที่จะนำทรัพย์สินทั้งหมดไปลงทุนซื้อพื้นที่รกร้างในตะวันออกกลาง เขายังกล้าประกาศต่อสาธารณชน ว่าตัวเองมีคนรักถึง หนึ่งร้อย คน เขาคือบุคคลที่รวยที่สุดในโลกในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นผู้ครองเศรษฐกิจสหรัฐนานกว่า ยี่สิบ ปี แต่ในขณะเดียวกัน เขากลับขึ้นชื่อว่าเป็นคนตระหนี่ถึงขนาดไม่ยอมจ่ายเงินค่าไถ่หลานชายที่ถูกลักพาตัว แต่ในขณะที่โลกต่างดูถูกเขา เขากลับทุ่มเงินมหาศาลสร้างพิพิธภัณฑ์ให้เข้าชมฟรี และเมื่อเขาเสียชีวิต เขายังได้บริจาคทรัพย์สมบัติเกือบสองในสาม รวมเป็นเงิน สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ให้กับพิพิธภัณฑ์ เขาคือผู้ใจบุญที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ เขาที่รวยที่สุดในโลกและขี้เหนียวที่สุดด้วย เขาคนนี้มีชื่อว่า พอล เกดี้พอล เกดี้เกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ที่รัฐมินนิโซตา ประเทศสหรัฐอเมริกา พ่อของเขาจอร์จ เกดี้ เป็นคริสเตียนผู้เคร่งครัด นักกฎหมาย และนักธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์อันเฉียบแหลม พอลดูเหมือนเป็นลูกคนรวยตามแบบฉบับ แต่ใครจะคิดว่าจะขับรถของครอบครัว เขายังต้องเซ็นใบยืมรถจากพ่อแม่ หากนำรถออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต จะถูกพ่อแม่ต่อว่าอย่างรุนแรง และทุกครั้งที่พ่อแม่ให้เงินใช้จ่ายเขาจะต้องออกใบเสร็จรับเงินให้พ่อแม่ด้วย เมื่อมองข้อมูลนี้ ดูเหมือนยากที่จะเชื่อว่า พ่อแม่คนไหนจะให้ลูกทำขนาดนี้ แม้แต่เงินเพียง สองจุดหก ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดสิบแปด บาทก็ต้องมีใบเสร็จ จากการปลูกฝังของพ่อ พอได้เรียนรู้ตั้งแต่เด็ก ว่าเขาจะรู้สึกปลอดภัยได้จากการหาเงินเพิ่มขึ้นเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้เด็กอายุเพียง สิบหก ปี เต็มไปด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม พอได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดโดยในโอกาสหนึ่ง พอได้เห็นขั้นตอนการขุดเจาะน้ำมันของพ่อ ในขณะที่ทำงานเล็กๆให้กับครอบครัว เขาเริ่มค้นพบเคล็ดลับการทำกำไรในธุรกิจน้ำมัน หนุ่มไฟแรงอย่างเขา จึงตัดสินใจไม่พึ่งพาพ่ออีกต่อไป และออกเดินทางไปก่อร่างสร้างตัวที่รัฐโอคลาโฮมา แม้ว่าจอร์จ เกดี้ พ่อผู้ตระหนี่จะรู้สึกเหมือนขาดแรงงานฟรีในครอบครัว แต่หลังจากพิจารณาแล้วเขาก็ยอมให้ไป โดยมีเงื่อนไขว่าจะส่งเงินให้พ่อทุกเดือน เดือนละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์หรือประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบห้า บาท เพื่อใช้เป็นทุนหมุนเวียน แต่รายได้ที่พอหาได้ ต้องแบ่งกำไรให้เขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพอจะได้ส่วนที่เหลือ พอตกลง เขาจึงออกเดินทางพร้อมกับเงินเก็บ ห้าร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานน้ำมันของพอล พอในวัย ยี่สิบ กว่าปีได้ขุดเจาะน้ำมันบ่อแรกในพื้นที่เช่าของแนนซี่ และบ่อน้ำมันนี้สามารถผลิตน้ำมันได้ถึงวันละ เจ็ดร้อย บาร์เรล ขณะที่ทุกคนชื่นชมในโชคดีของเขาพอลกลับทำในสิ่งที่คาดไม่ถึง เขารีบขายบ่อน้ำมัน และทำตามข้อตกลงกับพ่อ เขาได้กำไรครั้งแรกในชีวิต เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่ง พันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่แสน บาท หลังจากความสำเร็จครั้งนี้ พอลก็เริ่มหลงใหลในอาชีพพ่อค้าน้ำมัน และตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจอย่างจริงจัง โดยในตอนนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นเกือบเท่าตัว ด้วยความเฉียบแหลมในธุรกิจน้ำมัน พอลและทีมงานยังคงพักอยู่ในโรงแรม ที่อยู่ในพื้นที่อุตสาหกรรมน้ำมัน ซึ่งมีบรรยากาศคึกคัก คล้ายตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก เหล่านักเก็งกำไรน้ำมันต่างเร่งหาข้อมูลและข่าวสารในตลาด พอลใช้โอกาสนี้ทำธุรกิจนายหน้าพื้นที่เช่าน้ำมัน และสร้างรายได้จำนวนมาก พร้อมทั้งขยายอาณาเขตธุรกิจของเขาไปเรื่อยๆ ไม่นานนัก พอลก็พบแหล่ง Billings Oil และภายในเวลาเพียง ห้า เดือน เขาก็กลายเป็นมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินนับล้าน ในวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี เขารู้สึกว่าชีวิตนี้มีทุกอย่างเพียงพอแล้ว จึงตัดสินใจเกษียณตัวเองก่อนกำหนด เพื่อไปเพลิดเพลินกับชีวิตหรูหรา แต่เขาก็ไม่ได้พักนาน เขารู้สึกว่าการหาเงินยังสำคัญกว่า จึงกลับมาลุยธุรกิจอีกครั้ง และเริ่มขยายกิจการอย่างรวดเร็ว ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ได้เกิดวิกฤตทางการเงินครั้งใหญ่ในสหรัฐ ตลาดหุ้นพังไม่เป็นท่า และความตื่นตระหนกแผ่กระจายไปทั่วตลาด หุ้นของบริษัทน้ำมันหลายแห่ง ร่วงจนเหลือมูลค่าแค่เศษเสี้ยว คนใกล้ตัวต่างแนะนำให้พอลขายทุกอย่างที่มี ทั้งมรดกจากพ่อ และธุรกิจของตัวเอง แต่พอลกลับมั่นใจว่า วิกฤตครั้งนี้คือโอกาส เขาเชื่อว่าเศรษฐกิจอาจจะแย่ในระยะสั้น แต่ในระยะยาวจะฟื้นตัวได้ และเศรษฐกิจจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม แผนการครั้งใหญ่ของพอลจึงเริ่มต้นขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง พอลในวัย สามสิบเก้า ปี เดินทางไปยังการประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัท Tidewater พร้อมกับหุ้นของตัวเอง สี่หมื่น หุ้น และสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงแทนอีก หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน หุ้น เพื่อขอเป็นสมาชิกบอร์ดบริหาร แต่เขาก็ล้มเหลว โดยที่เขาไม่รู้ว่า สงครามครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ใน สิบ ปีต่อมา พอลยังคงเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นของเขาอย่างต่อเนื่อง โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เขาเพิ่มจำนวนหุ้นเป็น สองแสนหกหมื่น หุ้น และสามารถเข้าสู่บอร์ดบริหารได้สำเร็จ แต่ยังไม่มีอำนาจในการตัดสินใจใดๆ ทว่าพอลไม่ยอมแพ้ และยังคงสะสมหุ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ความพยายามของเขาก็เริ่มส่งผล และช่วยปรับปรุงการดำเนินงานของบริษัทได้บ้าง สาม ปีต่อมา พอลเพิ่มหุ้นเป็นกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านหุ้น ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนการถือหุ้นมากกว่า หนึ่งในสี่ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด พอลกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทน้ำมันยูไนเต็ด และ สอง ปีต่อมา บอร์ดบริหารของบริษัทก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นคนของพอลเกือบทั้งหมด โดยมีคนนอกอยู่เพียงคนเดียว สงครามครั้งนี้จึงจบลงในที่สุด โดยใช้เวลายาวนานเกือบ ยี่สิบ ปี และต้องผ่านการต่อสู้ในชั้นศาลนับครั้งไม่ถ้วน โดยในตอนนั้นยังต้องรออีก หก ปี กว่าที่นิตยสารฟอร์จูนจะยกย่องให้พอลเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของอเมริกา พอลในวัยเกือบ หกสิบ ปี ได้มองเห็นอนาคตของธุรกิจน้ำมันอย่างชัดเจน เขาเชื่อว่าในอนาคต น้ำมันจะต้องมาจากตะวันออกกลาง ซึ่งจะกลายเป็นคลังน้ำมันของโลกในอนาคต เขาจึงตัดสินใจลงทุนขุดเจาะน้ำมันในตะวันออกกลาง และนำกลับมาสกัดที่โรงกลั่นในสหรัฐ แต่ในตอนนั้นไม่มีใครเชื่อมั่นในพื้นที่แห้งแล้ง ระหว่างซาอุดีอาระเบียกับคูเวตที่พอลเลือก โดยในช่วง สี่ ปีแรก บริษัทของพอลไม่สามารถขุดพบน้ำมันคุณภาพดีได้เลย ทุกคนคิดว่าพอลตัดสินใจผิดพลาด แต่ในปีที่ ห้า ดินแดนแห้งแล้งแห่งนี้กลับเริ่มมีน้ำมันพุ่งออกมา ทันทีที่ค้นพบน้ำมัน หุ้นของบริษัทพอลก็พุ่งขึ้นเป็นสองเท่า ในไม่กี่ปีต่อมา พอลลงทุนอีก หกร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท เพื่อสร้างบริษัทน้ำมันระดับโลก ที่ครอบคลุมทั้งการสำรวจ ขุดเจาะ และสกัดน้ำมัน เขายังสร้างกองเรือน้ำมันขนาดยักษ์ของตัวเองอีกด้วย หลังจากนั้น นักธรณีวิทยาด้านน้ำมันหลายคนประเมินว่า แหล่งน้ำมันของพอลมีปริมาณน้ำมันสำรอง อย่างน้อย สิบสาม ล้านล้านบาร์เรล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชื่อของพอล เกตตี้ได้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นิตยสารฟอร์จูนประเมินว่า พอลในวัย หกสิบห้า ปี มีทรัพย์สินประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ถึง สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท และประกาศให้เขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของอเมริกา ในขณะเดียวกัน นิตยสาร Forbes ได้สำรวจเพิ่มเติม โดยรวมทรัพย์สินอื่นๆของพอล เช่นโรงแรมปีแอร์ในนิวยอร์ก และคอลเลกชันงานศิลปะจำนวนมาก ทำให้มูลค่าทรัพย์สินสุทธิของเขา เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านบาท พอลกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของอเมริกา และครองตำแหน่งนี้มายาวนานถึง ยี่สิบ ปี แต่แม้เขาจะเป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้าน แต่กลับขึ้นชื่อว่าเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด คือเขาติดตั้งโทรศัพท์แบบหยอดเหรียญในคฤหาสน์ของเขาเอง เพื่อป้องกันไม่ให้แขก หรือคนรับใช้แอบใช้โทรศัพท์ฟรี เขายังมีนิสัยจ่ายเฉพาะค่าอาหารของตัวเอง แม้ในกรณีที่ไปทานอาหารร่วมกับผู้อื่น และเมื่อเขาซื้อกิจการโรงแรมและร้านอาหารจากคนอื่น เขายังเรียกร้องให้ผู้ขายเป็นฝ่ายจ่ายค่าธรรมเนียมทั้งหมด นอกจากความขี้เหนียวแล้ว สื่อหลายสำนักยังเปิดเผยชีวิตส่วนตัวของพอล ซึ่งเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เขาเป็นมหาเศรษฐีผู้สนุกสนาน เป็นพ่อที่ไม่ใส่ใจครอบครัว และมีลักษณะชัดเจนของคนที่ใช้ความร่ำรวยควบคุมทุกสิ่งรอบตัว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ พอลเคยคุยโวกับทนายความคนหนึ่ง ว่าเขามีคนรักถึง หนึ่งร้อย คน และหวังว่าในอนาคต แต่ละคนจะได้รับส่วนแบ่งจากทรัพย์สินของเขา ด้วยเหตุนี้ เขาจึงเปลี่ยนพินัยกรรมของตัวเองมากถึง ยี่สิบห้า ครั้ง แต่หลังจากที่เขาเสียชีวิต ผู้หญิงหลายคนที่เคยมีความสัมพันธ์กับเขา ต่างรู้สึกโกรธเคือง เพราะเงินในพินัยกรรมมีจำนวนน้อยนิด พอลจึงได้รับฉายาว่า มหาเศรษฐีที่ขี้เหนียวที่สุดในโลก ตลอดชีวิตของเขา เขาแต่งงานถึงห้าครั้ง และหย่าสองครั้ง เขามีลูกทั้งหมดสองคน และหลังจากการแต่งงานครั้งที่ห้าล้มเหลว เขาก็มีลูกอีกห้าคน จากนั้นพอลก็เลือกใช้ชีวิตแบบเจ้าชู้กับกลุ่มคนรักของเขา โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ธุรกิจของพอลกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เขาทุ่มเทเวลาให้กับการทำงาน ในขณะเดียวกัน ลูกชายคนหนึ่งของเขากับภรรยาคนสุดท้าย ถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งร้ายแรง ภรรยาขอร้องให้พอลกลับมาดูลูกชายสักครั้ง เพราะนี่เป็นความปรารถนาเดียวของลูก แต่พอลกลับปฏิเสธ และต่อว่าภรรยาที่ใช้เงินมากเกินไปในการรักษาลูก จนสุดท้าย ลูกชายก็จากไป และพอที่มัวแต่ยุ่งอยู่กับการหาเงิน ก็ไม่ได้มาร่วมงานศพของลูกด้วยซ้ำ ไม่เพียงแต่ลูกชายที่ทำให้พอลหนักใจ เมื่อถึงรุ่นหลานอย่างจอห์นพอลเกดี้ที่สาม ก็เกิดเหตุการณ์อื้อฉาวที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม จอห์นพอลเกดี้ที่สาม ในวัย สิบเจ็ด ปี ถูกกลุ่มใต้ดินในอิตาลีลักพาตัวไป และเรียกค่าไถ่จำนวน สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท เมื่อพอได้รู้ข่าวว่าหลานชายถูกลักพาตัว เขากลับไม่แสดงความตื่นตระหนกหรือกังวลอะไรเลย และยังปฏิเสธที่จะจ่ายค่าไถ่อย่างไร้ความปราณี เหตุผลของเขาคือ เพื่อปกป้องหลานคนอื่นๆ เขากล่าวว่า ฉันมีหลานทั้งหมด สิบสี่ คน ถ้าจ่ายเงินครั้งนี้ ต่อไปพวกมันคงลักพาตัวทุกคนแน่ๆ เขายังเชื่ออีกว่า การลักพาตัวครั้งนี้เป็นแผนการที่หลานของเขาจัดฉากขึ้นมา เพื่อหลอกเอาเงินประกันของตัวเอง เดาว่ากลุ่มคนร้ายก็คงไม่คิด ว่ามหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกจะขี้เหนียวได้ถึงขนาดนี้ แม้เวลาจะล่วงเลยไปนานแล้ว แต่พอยังคงแสดงท่าทีเย็นชา พร้อมกล่าวอย่างไม่แยแสว่า กล้าเอาหลานมาขู่ฉันหรือ ยังไงฉันก็ไม่จ่าย แม่ของเกดี้ที่สามจึงต้องเจรจากับกลุ่มคนร้ายด้วยตัวเอง จนกระทั่งสี่เดือนต่อมา กลุ่มคนร้ายก็เริ่มหมดความอดทน พวกเขาตัดหูของเกดี้ที่สาม และใส่ไว้ในซองจดหมายพร้อมเส้นผมของเขา ส่งไปยังสำนักข่าวแห่งหนึ่งในท้องถิ่น โดยในจดหมายมีข้อความว่า นี่คือหูของเกดี้ที่สาม ถ้าเราไม่ได้รับเงินภายในสิบวัน หูอีกข้างของเขาก็จะไม่รอด และเขาจะได้รับบาดเจ็บหนักกว่านี้ เมื่อสถานการณ์บานปลาย พอจึงยอมใจอ่อนในที่สุด แต่เขาก็ยังยืนกรานอย่างไม่เต็มใจ ว่าจะจ่ายเงินให้ก็ได้ แต่ต้องไม่เกิน สาม ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท ท้ายที่สุด เงินค่าไถ่ที่เริ่มต้นจาก สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท ก็ลดลงเหลือ สองจุดเก้า ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าสิบเก้า ล้านบาท แม้ว่าเงิน สาม ล้านดอลลาร์จะเป็นจำนวนเงินที่เล็กน้อยสำหรับพอล แต่เขากลับมองว่านี่คือความรับผิดชอบของพ่อของเกดี้ที่สาม จึงสั่งให้ลูกชายของตัวเอง ต้องคืนเงินค่าไถ่ทั้งหมดให้เขา พร้อมดอกเบี้ยในอัตรา สี่เปอร์เซ็นต์ เหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นตัวอย่างความตระหนี่สุดโต่งของพอล สำหรับเกดี้ที่สาม หลังจากถูกกลุ่มคนร้ายทรมานอยู่นานหลายเดือน เขาก็ได้รับการปล่อยตัวในที่สุด โดยในวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบสาม วันที่หิมะตกในฤดูหนาว ผู้คนพบเกดี้ที่สามบนถนนระหว่างโรมและเนเปิลส์ในสภาพที่ใบหูข้างขวาหายไป หลังจากฟื้นตัว สิ่งแรกที่เกดี้ที่สามทำคือโทรศัพท์ไปขอบคุณปู่ของเขา แต่พอปฏิเสธที่จะรับสาย โดยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ได้ทิ้งร่องรอยบาดแผลทางจิตใจอย่างถาวรให้กับเกดี้ที่สาม เขาเริ่มพึ่งพายาเสพติดอย่างรุนแรง จนกระทั่งใช้ยาเกินขนาด ส่งผลให้เขาเป็นอัมพาต เพราะเส้นเลือดในสมองแตก ตาบอดเกือบสนิท และสูญเสียความสามารถในการพูด เกดี้ที่สามต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่บนรถเข็น ยาวนานถึง สามสิบ ปี จนกระทั่งวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเอ็ด เขาก็จากโลกอันโหดร้ายนี้ไปตลอดกาล หลังจากนั้น ครอบครัวเกดี้ก็ไม่เคยมีความสงบสุขอีกเลย สมาชิกในครอบครัวต่างพัวพันกับข่าวฉาวมากมาย ทั้งข้อพิพาทเรื่องมรดก การขายบริษัท และความสัมพันธ์นอกสมรส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือชีวิตส่วนตัว ดูเหมือนตระกูลนี้จะถูกสาปอย่างหนัก เริ่มจากลูกชายคนโต จอร์จ ที่ถูกมองว่าเป็นผู้สืบทอดของครอบครัว กลับเสียชีวิตในวัยหนุ่ม เพราะใช้สารเสพติดเกินขนาด ต่อมาหน้าที่การสืบทอดกิจการก็ตกเป็นของลูกชายคนที่สอง จอห์น พอล เกดี้ที่สอง แต่เขาก็จมอยู่กับสารเสพติดเช่นกัน จนในที่สุด เขาก็เลือกจบชีวิตตัวเอง โดยโศกนาฏกรรมที่ใหญ่กว่ายังตามมาอีก คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หลังจากพอลเสียชีวิต กอร์ดอนลูกชายคนที่สาม ได้สืบทอดกิจการน้ำมันของครอบครัว แต่เขาไม่มีความสนใจในธุรกิจน้ำมัน ซึ่งขายบริษัทน้ำมันที่พ่อสร้างขึ้นมาอย่างยากลำบาก ลูกหลานของพอลพัวพันกับคดีความแย่งชิงมรดกอย่างดุเดือดและยาวนาน อาณาจักรน้ำมันที่ยิ่งใหญ่จึงล่มสลายลงในพริบตา เมื่อมาถึงจุดนี้ หลายคนอาจสงสัยว่าเงินทั้งหมดของพอลที่เขาขี้เหนียวมาตลอดชีวิต สุดท้ายไปอยู่ที่ไหน คำตอบคือพอลนำเงินส่วนใหญ่ไปลงทุนในงานศิลปะ ช่วงเวลาที่เขาใช้เงินอย่างมีความสุขที่สุดในชีวิต คือตอนที่เขาซื้อผลงานศิลปะ ไม่ว่าราคาจะสูงแค่ไหน เขาก็พร้อมจะจ่ายเพื่อครอบครองสิ่งเหล่านั้น และเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ตั้งแต่งาน Irises ของวินเซนต์แวนโกะไปจนถึงภาพวาดและภาพร่าง ของชองออกุสโดมินิกแอง พิพิธภัณฑ์เกดี้ได้รวบรวมผลงานล้ำค่ากว่า ห้าหมื่น ชิ้น โดยในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ เมื่อมูลค่าผลงานศิลปะลดลง พอกลับยิ่งเก็บสะสมผลงานเหล่านี้มากขึ้น จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อพอเสียชีวิต เขาได้เขียนพินัยกรรมไว้ว่า จะมอบมรดกให้ทุกคน เพียงคนละ ห้าร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนทรัพย์สินมูลค่า สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท จะบริจาคทั้งหมดให้กับพิพิธภัณฑ์เกดี้ ซึ่งตั้งชื่อตามชื่อของเขา โดยก่อนเสียชีวิต พอกล่าวไว้ว่า ทุกคนสามารถมาเข้าชมพิพิธภัณฑ์นี้ได้ฟรี นี่อาจเป็นครั้งเดียวในชีวิต ที่เขาแสดงความใจกว้างออกมา จนถึงปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์เกดี้ซึ่งเปิดให้เข้าชมฟรีตั้งแต่เริ่มต้น ได้ต้อนรับผู้ชมกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคนต่อปี ความมั่งคั่งเป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้เปลี่ยนแปลงโชคชะตา แต่สาเหตุที่แท้จริง คือการละเลยต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว และการหลงระเริงไปกับวัตถุ ตั้งแต่พ่อของพอลแบ่งกำไรแบบ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็ได้ปลูกฝังให้ครอบครัวนี้ ยึดมั่นในกฎเกณฑ์แห่งผลประโยชน์ ซึ่งอาจเป็นต้นเหตุของชะตากรรมที่น่าเศร้าของตระกูลเกตี้ พอลที่มีเงินมากมายใช้ชีวิตอย่างหรูหรา แต่เขาไม่เคยซื้อความสุขที่แท้จริงให้ตัวเองได้ และไม่เคยซื้อความสุขให้กับครอบครัวเลย เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่นี่คือบันทึกพิศวง แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ